ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มเคลเมอร์นะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
I don't want to play with you anymore.
เย่ก็ช่วงนี้นะคลิปเกมที่เรารักมันก็จะติดติดกันนิดนึงนะ เพราะว่าเราพยายามทำคลิปตัวละครของอัปเดตโจโจให้ครบทุกตัวเลยนะ ซึ่งอันนี้จะเป็น สองตัวละครสุดท้ายแล้วในอัปเดตโจโจเนาะ เออ ก็นั่นแหละ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะ เออ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้า ก็เป็นเจ้าคักโจอินเนาะ หรือว่ากรีนจีเวลเนาะ ซึ่งกูไม่ค่อยแน่ใจเรื่องชื่อตัวละครนี้นะ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะ เออ ซึ่งเจ้าคักโจอินที่เรามีเนาะก็คือเลเวลสามสิบนะ แล้วก็ค่า Modify เนาะคือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะ เออ แล้วก็ร่างนี้ยังไม่มีค่า Category Leader นะ เออ ซึ่งเจ้ากักโจอินหรือว่ากินจีเฟลนะเป็นตัวละครที่ได้จากการสุ่มกาชาเนาะ กาชาล่าสุดอย่าง Stardust Crusader นะ เออ ซึ่งพี่แกมเป็นตัวระดับ เอส อาร์ นี่อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองห้า เนาะ ก็จะอยู่ใต้กับโจทาโร่นั่นเองนะ เออ ก็นั่นแหละนะ เกริ่นน้อยๆพอ เพราะว่ากูไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยละกันเนาะว่าสำหรับร่างแรกของเจ้ากักโชอินเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะ ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าเจ้ากักโจอินเนาะหรือว่ากินจีเวลเนี่ยร่างแรกมันจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าตอนเนี้ยคือกูยังดูไม่ถึงนะ คือตัวละครไอตัวเนี้ยคือกูยังดูไม่ถึงเนาะ เพราะว่ากูเพิ่งดูถึง เอาจริงๆก็อาจจะดูถึงแล้วมั้ง เพราะว่ากูดูถึงตอนที่แม่ของโจทาโร่เนี่ยโดนอะไรสักอย่างเนาะ เหมือนจะเป็นของเจ้าดีโออ่ะ เหมือนเป็นแบบไม่สบายแล้วโดน ไม่แน่ใจว่าว่าเป็นสปอร์ป่ะ โดนสปอร์ของดีโอมั้ง อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะ ที่โจเซฟเป็นคนแก่แล้วอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลเจ้ากักโจอินก็เป็นประมาณนี้นะ เออ ก็ถ้ายืนเป็นแบบนี้เนาะ ยืนเอามือประสานกันเนาะ เออ คือกูไม่ กูยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นพี่แกเท่าไหร่นะ กูก็เลยยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ เออ แต่ถ้าจะไม่ผิดมั้งเหมือนพี่แกจะเป็นตัวโกงปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ก็ถ้ายืนเป็นประมาณนี้ยืนประสานแขนเนาะ เออ โมเดลถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีนะ เออ ตัวหูโคตรยาวเลย เออ ทรงผมก็แม่งโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยนะ เออ ซึ่งโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ คือกูก็ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับโมเดลนี้นะ เออ ก็เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ของพี่แกเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางเจ้ากักโจอินเนาะอยู่ที่หกร้อยสี่สิบสี่นะ เดี๋ยววางกันเลยแล้วกัน ก็พี่แกเป็นตัวตีแอร์เนาะ ต้องวางบนเขานะ เออ จึ๊บ จึ๊บ ก็โอเคนะ damage ต้นของพี่แกเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนาะระยะอยู่ที่ สี่สิบหก เนาะแล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วินะ อันนี้พอวางขั้นแรกเนาะตีเป็นแบบ circle อืมค่อนข้างเล็กอยู่นะเออแล้วก็ตีแอร์เนาะเพราะว่าพี่แกเป็นตัวแอร์เนาะก็ยังไม่มี passive อะไรทั้งนั้นนะก็อันนี้เป็น damage แล้วก็อะไรก็ตามเนาะที่รวมกับค่าเขาเรียกว่าค่าเลเวลแล้วก็ค่า modify แล้วนะเออเดี๋ยวเราลองดู ท่าพี่แกหน่อยสิ อืม ว้าวก็เป็นการ เสก stand ออกมาเนาะ แล้ว stand ก็ยิงอะไรไม่รู้ออกไปนะเม็ดเขียวๆเนาะก็อย่างที่บอกไปนะคือกูยังดูไม่ถึงตัวละครนี้นะคือเลยยังไม่รู้เนาะว่า stand มันทำอะไรได้นะเออ ยิงอะไรไม่รู้เขียวๆออกไปเนาะ stand เป็นสามเม็ดนะเออถ้าอะไรประมาณนี้ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน จึ๊บ จึ๊บ โอเคนะขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Multi Jewel Shot เนาะเออก็จะเพิ่ม damage เป็น สามพันห้าร้อยยี่สิบ เนาะแล้วก็เพิ่มระยะอีกสี่นะแล้วก็ไม่ได้เพิ่ม เอส พี เอ นะแล้วก็ใช้ค่าอัพที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะเออก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ ก็ circle ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อ๋อก็ท่าคล้ายเดิมเนาะแต่ว่าแค่ยิงรัวๆเฉยแป๊ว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  นี่ stand คืออะไรอะไม่เข้าใจอะดูไม่ออกนะ แป๊ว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 โอ้โหเต็มหน้าเลยเฮ้ยแต่ถ้าแอนิเมชันพี่แกเท่อยู่นะโคตรแอคอะเออ นั่นแหละถ้าวันนี้ก็ไปประมาณนี้นะคือการ ใช้ stand เสกออกมาแล้วยิงอะไรไม่รู้เขียวๆรัวๆนะเออก็เดี๋ยวเอาต่อเลยกันเอ้ย ถ้ามันควรเป็น cone ป่ะถ้ามันยิงอย่างเงี้ยมันสมควรเป็น cone เว้ยมันไม่ควรเป็น circle นะเออนะเออความคิดส่วนตัวเนาะก็เดี๋ยวเอาต่อเลยแล้วกันนะ โอเคตันแล้วนะเออท่าน้อยจังวะก็โอเคนะ damage อัพตันของเจ้ากักโจอินร่างแรกเนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เนาะระยะอยู่ที่ หกสิบหก เนาะแล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วินะ อัพตันเนาะตีเป็น circle นะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะแล้วก็ตีแอร์เนาะเพราะว่าเป็นตัวแอร์เนาะแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะอันนี้ก็เป็น damage ที่รวมกับค่าเขาเรียกว่าค่าเลเวลแล้วก็ค่า modify แล้วนะเออก็ร่างแรกมันเป็นประมาณนี้นะยังไม่มีอะไรโดดเด่นและน่าสนใจเท่าไหร่นะเออก็เดี๋ยวเราไปดูร่าง อีโว ของพี่กันเลยละกันนะเออ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าหลังจากที่เรา อีโว เจ้ากักโจอินแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือพี่แกไม่มี Blessing เนาะถึงแม้จะ อีโว ขึ้นมาแล้วนะค่อนข้างเศร้าเนาะแต่อย่างว่านะในอนาคตอาจจะมีนะเพราะอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเป็น beta นะขั้น Blessing อะนะเออก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันเนาะมาเรื่องโมเดลเนาะก็เหมือนโมเดลพี่แกจะเป็นเหมือนเดิมเนาะแค่มีออร่าสีเขียวๆเพิ่มขึ้นมานะเออคือกูก็ไม่รู้นะว่าออร่าเนี่ยมันคืออะไรเนาะเพราะว่าพี่แกก็ไม่ได้ใช้ฮาร์มอนใช่ไหม แต่อย่างว่าเนาะมันอาจจะเป็นออร่าของ Stand ก็ได้นะเออซึ่งนั่นแหละโมเดลเหมือนเดิมเนาะแค่มีออร่าเขียวๆเพิ่มขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์พี่แกหน่อยละกันเนาะก็โอเคเนาะสำหรับค่าวางของพี่แกเนาะก็อยู่ที่ หนึ่งพันสิบหก นะ ก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะอยู่แหละเออก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกัน ก็คงเป็นตัวตีแอร์เหมือนเดิมเนาะจึ๊บ ก็ damage ตัวของพี่แกเนาะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ สี่สิบแปด เนาะแล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วิเหมือนเดิมนะ ซึ่งก็พี่แกมี Category Leader แล้วเนาะซึ่งมันจะเพิ่ม damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ลด cost อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะน่าจะเป็นทำให้ตัวละครพี่แกเนี่ยอัพน้อยลงนะเออประมาณนั้นนะแล้วก็ค่า Modify แล้วก็ Level เท่าเดิมนะเออพอวางขั้นแรกเนาะ Circle เป็นเหมือนเดิมนะแล้วก็พอ Evo ขึ้นมานะพี่แกจะมีเอฟเฟกต์เป็น stun นะเออนั่นแหละ ก็ถ้าน่าจะเหมือนเดิมเนาะ เป็นการยิงเม็ดเขียวๆออกไปสามเม็ดเนาะ แต่ว่ามี stun เพิ่มขึ้นมานั่นเองประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวอัพไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บปุ๊บคือเราโอเค Multi Jewel Shot ก็เป็นการยิงรัวๆนะ ตึ๊ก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 โอเคเหมือนเดิมเนาะ จึ๊บ จึ๊บโอ้มีมีท่าใหม่มีท่าใหม่ ยี่สิบ Meteor Jewel Cage Circle เนาะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสอง เนาะเพิ่มระยะอีกสี่นะแล้วก็เพิ่ม เอส พี เอ ไปอีกสองเนาะก็จะตีอยู่ที่ประมาณหกวินะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย จึ๊บ ไหนดูซิ ยี่สิบ Meteor Cage ฮะ โอ้ วิท่าสวยท่าสวย ก็ท่าคล้ายๆกับโจรีนใน เอ เอ อยู่นะเออ เฮ้ยท่าท่าสวยนะ ก็เป็นการเสก Stand มาเนาะแล้ว Stand พี่แกเนี่ยก็จะแบบทุ่มลงพื้นนะ แล้วก็มีเส้นเขียวๆเนี่ยเต็ม map เลยเนาะแล้วก็จะขังมอนเออมันเข้าท่าว่ะคือ cage ก็คือกรงเนาะมันมันเข้าท่ากับ passive ที่เป็น stun นะเออเอออันนี้ work ว่ะ เออแล้วเอฟเฟกต์สวยด้วยนะเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยเออเออเจ๋งเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเออเกมแม่งฉลาดเนาะทำตรง concept มากเลยอะ เออเอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ ที่พี่เกบอกยี่สิบนี่มันถึงยี่สิบเส้นไหม <laughs> เออคงไม่นั่งนั่งนับหรอกนะเออ ก็ประมาณนี้สำหรับท่านี้นะอุ้ย circle ใหญ่ใช้ได้นะเฮ้ยอัพขั้นนี้ damage ห้าหมื่นนะเฮ้ยถือว่าเจ๋งนะ เออเจ๋ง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 ก็เดินแหละประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคอัพตันแล้วเนาะก็ damage อัพตันของเจ้ากักโจอินที่ อีโว แล้วนะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ แปดสิบสี่ เนาะแล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะก็อันนี้ก็เป็น damage ที่รวมกับค่า Category Leader เนาะแล้วก็ Level Level เท่าเดิมนะคือ Level สามสิบ นะไม่ได้อัพเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ Modify เหมือนเดิมเลยนะเออพออัพตันตีเป็น Circle ค่อนข้างจะใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแต่ว่าค่อนข้างจะใหญ่นะเออแล้วก็ตีแอร์เนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็น stun ตั้งแต่ขั้นแรกนะเออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากักโจอินเนาะเออถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะนะพี่แกมี stun ก็คือเก่งแล้วนะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ากักโจอินนะก็อย่างที่บอกไปเนาะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับอัปเดตโจโจ้เนาะคือพี่แกเป็นตัวตีแอร์ที่มี stun นะคือแบบ เยี่ยมอะแบบเยี่ยมเลยอะเออคือเก่งเลยแหละเออ ก็ อีโวไม่ยากนะอีโวง่ายอยู่นะเพราะว่าพี่แกใช้ไอ้หน้ากากศิลาแค่ห้าอันเองนะเออแล้วก็ฟาร์ม damage ไม่ยากเนาะคือพี่แกเป็นตัวหนึ่งที่อีโวค่อนข้างง่ายนะเออก็นั่นแหละนะประมาณนั้นนะสำหรับเจ้ากักโจอินเนาะก็คลิปหน้าจะเป็นอับดุลนะเออตัวสุดท้ายแล้วก็วันนี้ไปละ ไบรท์